อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ
พยายามแล้วพยายามแล้ว
หมดพลังหมดพลังสวัสดีครับ
ไม่ สามารถจริงๆสวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PonyThShop Channel ที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์และพี่หมอแมทธิ
ๆ ทิ
วนะครับวันนี้เราจะมาแกะตัวนานานาเซอร์ไพรส์ซึ่งเรียกได้ว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยรอคอยตัวนี้กันเลยนั่นก็คือรุ่นของ Backpack Bedroom นะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็น
ว ใช่ Backpack Bedroom นะครับ
3 in 1
in one เลยก็คือน่าจะมีหนึ่งตุ๊กตาไหมครับสองกระเป๋า
เพราะอะไรอ่ะ 2 3
ห้อง
ถูกต้อง
เย้
ซึ่งจริงๆแล้วตัวเนี้ยนางเคยออกมาแล้วตอนซีรีส์ 2 อะไรพี่แม็กก็เปิดแล้วตัวนี้นี่ใช่พี่แม็กเปิดแล้วตัวนี้
ใช่ครับ เปิดได้ตัวนี้เลยน้องตัวนี้เลย ไม่แล้วเปิดสุ่มนะคือไม่เคยเลือก
ใช่เปิดสุ่ม อันนี้มันจะเป็นแบบว่าตัว character เดิมแต่ว่าน้องจะมีความเปลี่ยนไปนิดนึงเพราะว่าน้องจะมีความ exclusive มากขึ้นแล้วก็ต้องซื้อเซตนี้เท่านั้นถึงจะได้ชุดน้องที่เป็นชุดนี้ชุดก็เปืลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้นะคะเป็นกล่องซึ่งนี่ข้างหลังเขาก็จะบอกว่าน้องเขาจะมีกระเป๋านะคะซึ่งกระเป๋าเนี่ยเปิดออกมาก็จะเป็นตัวห้องนอนแล้วก็จะมีแบบว่าที่ใส่เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
สวยขึ้น อ ม ใช่เหมือนมีชุดสองชุดนี่
ไม่มี
นี่ไงมีชุดเพิ่มอีก
ไม่มีชุดนี้ก็คือชุดของเว็บ2ที่เธอมีไง
อ้าวเหรอ
ใช่กล่องนี้ไม่มีชุดให้อันนี้บอกไว้ก่อนกล่องนี้ไม่ได้มีชุดให้แล้วก็ไม่ได้มีหมวกให้คน
อ๋อ อ๋ออ๋อหมวกคน
ตอนแรกนางโปรโมทเฉยๆเป็นภาพโปรโมทนางแบบว่า
ร้ายมาก
นางร้าย
<laughs>
<laughs> ตอนแรกนึกว่ามีชุดใช่ไหมนึกว่ามีเหมือนกันแล้วก็แบบหลายคนโทรมาถามว่าพี่ไมค์คะทำไมมันไม่มีชุดเราก็จะบอกว่ามันไม่มี
แล้วก็ ไม่มี ที่สำคัญคือเอามาสะพายหลังได้
ใช่เป็นกระเป๋าได้
งั้นเรามาดูกันว่าพี่แมทธิวจะสะพายได้หรือเปล่า
ดูไหนดูแขนหน่อยสิเดี๋ยวเอาแขนขึ้นมาดูว่าจะสามารถข้ามผ่านแขนอันนี้ของนางได้หรือเปล่า แกะออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหอุปกรณ์มีเยอะมากเลยมีอะไรบ้างมีอันนี้เป็นกระจกนะครับซึ่งกระจกส่องได้จริงไหม
มาก กระจกเงา ส่องจริงส่องแล้วดูแบบ
นี่ พี่หมอบอกว่าเดี๋ยวพี่หมอจะไปส่องที่คลินิก
ส่องที่คลินิกส่องแล้วก็ดูหน้าเล็กลง
อันมันคือหลอกนั่นเอง <laughs> มีอันนี้เป็นหมอนนะครับหมอนมี2ใบก็คือเป็นหมอนข้างอันนี้เป็นหมอนใช่เป็นหมอนหนุนนะฮะเขาเขียนว่า
หมอนหนุน
black is my happy color นะครับอีกอันนึงเป็นลายแมงมุมใยแมงมุมอันนี้เป็นอะไรพี่แม็ก
น่ารักมาก ผ้าห่มไหมเดา
น่าจะเป็นผ้าห่มอุ้ยแต่ผ้าห่มแบบ
โอ้ผ้าห่มบิงบิงด้วย
ใช่ผ้าห่มเป็น glitter วิงวิงนะครับ
มีความเหมือนผ้าเช็ดแว่นนิดนึงเช็ดแว่นได้ไหม
น่าจะได้อยู่นะ อันนี้เป็นหวีนะครับหวีรูปแมว
แมวเหมียว
ใช่แล้วก็อันนี้เป็นรองเท้านะครับรองเท้า
รองเท้าน่ารักมากอ่ะ
สวยมากนี่ไงเป็นแมวแล้วคือสีนางอาจจะเป็นสีแบบสีเหลือบๆเขาเรียกว่าสีเหลือบไหม
เหลือบเหลือบม่วงม่วง
เป็นเหลือบแบบเป็นม่วงๆแววๆมุกๆนะครับ
ม่วงมุกมุกนิดนึง จริงๆมันเป็นเหมือนสีโครมิกอะไรไหมครับที่มันมีน้ำเงินด้วยอ่ะ
ใช่ใช่สีโครมเนาะสีโครม
มันมีน้ำเงิน สีโครม
สีโครมนะครับ
ที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือ
ตัวน้องแมวนะครับตัวน้องแมวสวยมากรีวิวหน่อยสิ
น่ารักมากเลยอ่ะ ก็คือน้องเนี่ยชื่ออะไรนะหาชื่อก่อน
หาชื่อก่อนชื่อจะอยู่บนนี้นะเป็นใบเกิด
เฮ้ยเดี๋ยว ต้องดูใบเกิด
ใช่แล้วใบเกิดเขาเขียนคำว่า Limited Edition พี่แม็กเพราะว่าปกติแล้วอะ
อืม ลายเกิดจะเป็นสีเงิน
ใช่แต่อันนี้คือใบเกิดเป็นสีทองอ่ะพี่แม็กเปิดเลย
ครับก็เลยแบบว่ามีความพิเศษ
ใช่เพราะว่านางเป็น Limited Edition นางชื่อว่า
ครับ น้องชื่อเทียว Tuesday เหมียว
Tuesday เหมียว
เกิดวันที่31ตุลาคม
อุ้ยเพิ่งผ่านมาเอง
อ๋อเพิ่ง โอ้ยวันฮาโลวีน
ใช่นี่ไงเพราะว่าหมอนข้างอะไรอย่างเงี้ยเขาถึงได้เป็นแบบสีดำ
เป็นสาย dark ๆเป็น Tuesday เหมียว
ใช่ ใช่ก็ดู
ก็คือจะเป็นแบบน้องเป็นแมวดำชัดเจนมากนะครับ
ใช่นะคะก็คือมีหมวกที่เป็นแบบว่าหมวกหูแมวขนปุยสีดำนะครับแล้วก็
อืม ปุยปุย ผม
เป็นถักเปียมาเนาะรุ่นแรกถักเปียไหมถักเปียเหมือนกันแต่ว่ารุ่นนี้เขาจะมีเขาเรียกว่า
ใช่ ถักเปียถักเปียเหมือนกันใช่
tinsel หรือว่าวิงวิงเนาะวิงวิงเนี่ยจะเป็นสีม่วงๆแล้วผมเนี่ยเขาจะไฮไลท์ทั้งสีม่วงแล้วก็สีดำด้วยนะครับแล้วก็ตัวชุดเป็นรูปอะไรอะ
อืมวิงวิง แบบ เป็นเหมือนชุดแบบชุดฮิปปี้ฮิปปี้ไหมเออแล้วก็ใส่โครงโครง
แมวเหมียวไหม
oversize เขียนว่าเหมียว
เขียนคำว่าเหมียวนะครับแล้วก็อันนี้คือ
เหมียวก็คือชื่อเขาอะ Tuesday เหมียวไง
ใช่แล้วก็อันนี้คือแบบลาย paint หน้าอะไรต่างๆก็คือเป็นแบบเป็นผ้าเนาะ
อืม
แล้วก็มีแบบว่า paint ลายถุงน่องมาด้วยมีกางเกงไหม
ไหนมีกางเกงปะ อ๋อเป็นกางเกงในอะโป
เป็นกางเกงในเป็นกางเกงในนะครับแล้วก็คือต่อให้เป็นผ้าแต่เขาสามารถแบบขยับแขนขยับขาได้ด้วยนะอ๋อคือแบบน้องน่ารักอาศัยรองเท้าให้น้องหน่อย
อืม อาใส่รองเท้า
ขอหนูกัดแมวได้ไหม
<laughs> มีคนจะมากัดแมวอ่ะ
ใช่มีคนจะมากัดแมวนะนะเมียว
เห็นแมว
เมียว
ไม่สนใจ
เมียว อ่ะเอาหนูลงไปเถอะเอาหนูลงไปหน่อยพี่โก
<laughs>
ไปเร็วมาลง
มาแบบงงๆแล้วก็ไปแบบงงๆเอออันนี้หนึ่งในเซอร์ไพรส์อันที่สามเขานะครับ
มาแบบงงๆใช่นะครับหุ้ยนี่ อย่าขึ้นไปอันนี้ ใช่นะครับเปิดยังไงอ่ะเปิดอย่างนี้เลยเหรอคือเขามีแบบว่า
ให้ดูกระเป๋าก่อนก็ได้โดยรวม
ใช่คือกระเป๋าเนี่ยจะเป็นแบบว่าเป็นรูปแมวเลยเนาะก็คือลายเหมือนเสื้อเขาไหมใช่ไหมคล้ายๆเอ้าไม่ใช่เป็นหน้าแมวเลยไง
ใช่ จริงๆหน้าตัวเนี้ยจะเหมือนตัวกระเป๋าเล็กที่เขาให้มาใช่คือเราจำได้ใช่กระเป๋าที่เป็นแบบตัวใส่น้องก่อนที่จะคลอด
จริงเหรอ อ๋อของซีรีส์ 2 ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ purse
เออใช่ purse
เป็นกระเป๋า purse นะครับซึ่งก็จะเป็นแบบว่าหน้าน้องแมวตัวนี้แหละแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นของอันเล็ก
ใช่ จะเป็น backpack แทนแล้วอันนี้
อันนี้เขามีซิปด้วยซึ่งซิปเห็นไหมก็จะเหมือนกับตัว backpack ตัวไอตัว
อืม
purse ไหมอ๋อก็คือตัวซิปจะเป็นรูปแมวนะครับแต่ว่ามันเปิดยังไงเนี่ยสิ
ใช่เป็นรูปหมูแมว ข้างหลัง
อ่ะอ๋อ
เอาดูข้างหลังก่อนดูข้างหลังก่อนพี่ไบร์ท
ดูข้างหลังก่อนนะ
ดูโซ่ก่อน
ข้างหลังนะครับก็จะเป็นแบบว่าสายสะพายนะครับเป็นโซ่สีเงินแล้วก็จะเป็นลายแมวด้วยนะ
สายสะพายแบบเป็นโซ่มีความแบบเอาไหนอะไรไหม
นี่ไงเป็นลายแมวไง
โอ้จริงด้วย
เป็นลายสัญลักษณ์แมวนะครับ
เออละเอียดทำงานละเอียด
ใช่ วิธีการเปิดเมื่อกี้นี้เราทำหลุดมาแล้วก็คือให้เราดันตัวซิปเนี่ยลงมาด้านล่างอย่างนี้ปึ๊ก
ประตูก็จะเปิดออก
ใช่ประตูจะเปิดออกเราแกะมาเลยเราแกะมาเลย
มีห้อง มีนี่อะไรเตียงเหรอ
ใช่อุ้ยในเกมมันมีของด้วยเป็นอะไรอะไม้แขวนเสื้อนะครับมีไม้แขวนเสื้อนะครับซึ่งไม้แขวนเสื้อเป็นหูแมวด้วยนะโอ้
อุ้ย ไม้แขวนเสื้อ เอ จริงด้วยมันเป็นหูแมว
ใช่นะครับเอามาใส่ไว้ตรงไหนอ่ะอ้าวมันไม่มีรางเหรออ๋อรางอยู่ในนี้อ่ะมาเดี๋ยวเราแกะก่อนอันนี้คือมีเตียงอุ้ยเตียงมันนางเป็นกำมะหยี่พี่หมอลองจับดู
เออจริงจัง
นางแบบเป็นเตียงจริงจัง
เป็นแบบเตียงจริงจัง
ใช่นะครับในพี่ขอประกอบอันนี้ก่อนอ๋อประกอบไม่ยากก็คือใส่ถอดใส่ได้นี่ไงดันเข้าไปแค่อย่างนี้นะครับแล้วก็ไม้แขวนเสื้อก็คือถ้าเกิดว่าเรามีเสื้อหลายๆตัวจากซื้อมาหลายๆเซตอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอามาห้อยได้นะครับแล้วก็อันนี้คือเตียงซึ่งเราก็จะจัดเตียงก่อนโดยเตียงจะอยู่ฝั่งนี้ไหม
อืม เอามาแขวน อืม
นี่เตียงอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็หมอนข้างอ่ะหมอนไว้ตรงนี้หมอนข้างอันนี้กระจกไว้ห้องแต่งตัวใช่ไหมก็คือเขาแบ่งเป็น2ห้องถูกไหม
ใช่ครับ อืม
อันนี้ห้องแต่งตัวอันนี้ห้องนอนแล้วก็ผ้าห่ม
ปลายเตียง
อ่ะนี้ได้ไหมแล้วอยากรู้อีกอย่างหนึ่งอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
ต้องไว้เสียบอะไรสักอย่าง
นั่นน่ะสิอ๋อ อันนี้คือเวลาเราเล่นไงสมมุติว่าเอาน้องมาเล่นใช่ไหมอ๋อแต่แล้วฉันจะนอนอ่ะนอนได้แต่งตัวได้นะครับแล้วเวลาเราเก็บน้องกลับเข้าไปในกล่องไง
อืม อืม
พี่ได้สังเกตเห็นเมื่อกี้คือตัวที่นอนอ่ะเขาจะมีแบบว่า
อ๋อเก็บไว้ที่เก็บเตียงไหม
เหมือนเป็นรูเก็บใช่เป็นที่เก็บเตียงเหมือนแบบว่า
อ๋อนี่ไงพอดีเลย
เหมือนแบบเวลาบ้านฝรั่งใช่ปะห้องฝรั่ง
เป็น built-in อย่างนี้
ใช่นะครับ
แบบพับเก็บได้อย่างนี้ครับ
ใช่เนี่ยเราลองพับเก็บได้ไหมเราลองเก็บทุกอย่างเข้าไปจะสามารถเก็บกลับเข้าไปได้ไหม
น่าจะได้อ่ะ
อ่ะลองดูอ่ะ
เอ๊ะน้องต้องหนีบตรงนี้หรือเปล่า
อ๋อจริงด้วยนี่ไง
นี่ไงมีคอที่หนีบคอ
เป็นที่หนีบคอใช่เหรอหนีบคอจริงด้วยโหพี่แม็กเก่งจัง
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ถูกต้อง
พอดีตรงคอ
ใช่นะครับก็คือหนีบคอให้น้องแบบเก็บอยู่ในนี้นะครับ ปึ๊บนี่ไงเก็บี
พอด
มาเสร็จเรียบร้อยแล้วพอดีเลยไหนลองสะพายสิ
สบาย
ไหนลองสะพาย
ไม่ได้
ได้ไหม
ติดอะไร
นี่ไงนี่ไง
ไม่ได้เหรอ
เธอทุกอย่างต้องมีความพยายามจริงเหรอ
เดี๋ยวสายมันขาด เดี๋ยวสายขาดให้น้องดู
ไม่คือวงแขนนางใหญ่ไง
ทำได้แค่นี้
ไหนไหน <laughs> ไหนลองสักของไหนลองพี่ไปสิ
อะไรที
อ๋อจะลองอีกทีนะ
อะไรที
อ่ะ
เฮ้ยได้ด้วย
เฮ้ยได้เฮ้ยได้ เป็นไง
ดูสิ พาได้แล้วพาไปเล่นน่ารักมาก
อ๋อ อ่ะก็น่ารักอยู่นะมุงมิงอยู่นะมุงมิงอยู่มุงมิงอยู่
เอาไปทำงานครับ
เอาไปใส่อุปกรณ์การแพทย์ได้ปะ อ่ะแต่จริงๆแล้วอะลองถ้าเกิดว่าอยากจะใส่2ตัวเอาพวกอุปกรณ์เตียงอะไรอย่างเงี้ยออกก็ได้นะครับ
ตัวขาด อืมจะได้พกไปสองตัว
ใช่นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเขาจะเอาอีกตัวหนึ่งก็คือที่เป็นน้องกระต่ายสีชมพู
สีขาวที่ว่าสีชมพูแล้วก็เป็นกล่องสีขาวใช่ปะ
ใช่น่ารักมากเนาะ
อืม
ตัวนั้นแบบน่ารักมากก็คือออกมา2รุ่นแต่ว่าตอนนี้ที่ร้าน PONYTHShop มาหมดแต่จะเข้ามาอีกนะจะเข้ามาอีกใครที่สนใจก็เข้าไปติดตามได้แล้วกันเนาะ
หมดทุกสี อยากได้จริงก็ต้องจองไว้ก่อนด้วยครับ
ใช่นะอันนี้คือกลัวขาดใช่ไหม
เอาออกก่อน
มาเอาออกก่อน บอกเลยว่าสาวกนะฮะนานานาเซอร์ไพรส์คือควรมี
ใช่
นะครับอันนี้น่ารักแบบนี้โอ๊ยแล้วถ้าเกิดแบบอยากจะหน้าเนียนอย่างเงี้ยทำยังไงอ่ะ
ก็ต้องไปคลินิกสิ
บอก อะไรเอ่ยอ่ะจริงจังจริงจังเข้าหมดจริงจัง
โอเคโอเคเข้ามาจริงแล้วใครนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่ดูกับน้องๆอยู่สนใจนะครับอยากปรึกษาปัญหาผิวหน้าไม่ว่าจะเป็นสิวฝ้าหรืออยากปรับรูปหน้านะครับมาเจอหมอได้นะครับที่คลินิกหมอพงษ์นะครับตั้งอยู่ถนนจันทร์ครับสมมุติสนใจสามารถ search Facebook ได้เลยนะครับว่าคลินิกหมอพงษ์ค้นหาง่ายมากเลยครับ
อันนี้เดี๋ยวง่ายๆพี่เอทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลย
ได้เลยครับผมโอเค
นะครับอ่ะส่วนใครชอบคลิปรีวิวในวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญยังมีคลิปสนุกอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมกดดูกันด้วยนะครับไว้วันหลังพี่ไบค์กับพี่มอแมทธิวนะครับจะหาของมารีวิวให้น้องดูกันอีกแน่นอนเพราะว่าพวกเราซื้อของเล่นกันตลอดเยอะมากจริงๆจริงๆคือซื้อทุกวันอ่ะคือซื้อทุกวันซื้อตลอดเลยนะคะ
<laughs> มา ใช่ครับผม เยอะมาก